การรักษาวัฒนธรรมคือการรักษาชาติ สวัสดีครับ ผมนายวชิรวุฒิ กลั่นซ้าย กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนเมืองกระบี่ครับ
ผมเชื่อมั่นอย่างยิ่งว่า วัฒนธรรมคือรากฐานที่ทำให้สังคมไทยยืนหยัดอย่างสง่างามมาจนถึงปัจจุบัน ภูมิปัญญาที่บรรพชนมอบไว้ ไม่ว่าจะเป็นศิลปะการแสดง ภาษา ประเพณี หรือวิถีชีวิต ล้วนเป็นเครื่องบ่งบอกอัตลักษณ์ที่ไม่มีชาติใดเหมือน การสืบสานวัฒนธรรมจึงไม่ใช่เพียงการรักษาอดีต แต่คือการนำคุณค่าของอดีตมาใช้ประโยชน์ในปัจจุบัน การสืบสานต้องอาศัยทั้งหัวใจ ความรับผิดชอบ และความร่วมมือของทุกฝ่าย ทั้งครอบครัว ชุมชน สถานศึกษา และเยาวชนรุ่นใหม่ เมื่อเรารักษาวัฒนธรรมอย่างเข้าใจ และต่อยอดอย่างสร้างสรรค์ เราจะทำให้วัฒนธรรมคงอยู่ ไม่ใช่เพราะการบังคับ แต่เพราะคุณค่าที่ทุกคนสัมผัสได้จริง หากเราร่วมกันเติมพลังให้วัฒนธรรมไทยยังคงหายใจอยู่ในสังคมยุคใหม่ ประเทศไทยยังคงมีเอกลักษณ์ที่งดงาม และมีความมั่นคงทางจิตวิญญาณมากขึ้น
สิ่งเล็กๆ ของเราอาจเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่สำหรับใครหลายๆ คน เพียงแค่เรากล้าลงมือทำและทำด้วยหัวใจที่ตั้งใจจริง สิ่งเล็กๆ ที่ยิ่งใหญ่ อะไรก็ตามที่คุณถนัด มาร่วมกันรักษาวัฒนธรรมตามแบบความถนัดของตัวเองกันครับ ขึ้นชื่อว่าศิลปะ แม้ชิ้นใดชิ้นหนึ่งก็ยังประโยชน์ให้สำเร็จได้ ขอบคุณครับ